สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง Snook Channel เย้นุกนะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินตลาดสุวรรณค่ะ ด้วยงบ เอาตังค์ไปไหนอะ เรานะคะจะไปเที่ยวตลาดสุวรรณนะคะ โดยเรานะคะจะหาของกินในงบ
งบ
500 บาทค่ะทุกคน ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ตลาดสุวรรณแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะใช้งบ 500 บาทเข้าตลาด ไปซื้อของกินกันเลย นี่ซ่อนของกินแล้ว ซื้ออะไรมุก
นั่นดิ
ทุกคนร้านแรกที่เอานะก็คือร้านหมูทอดแบบ ข้าวใหญ่มากเลยค่ะเราเหลือ 460 ใช่ป่าวะ
ใช่
ลบ 40 อันนี้คือ 40 แล้ว 460 วันต่อไปนะคะนุกจะไปกินร้านทาโกยากิอยากกิน ทุกคนเมื่อกี้เราผิดร้านเว้ย คือทาโกอยู่นี่ เดี๋ยวซื้อทาโกไป ขายไปอีก 20 บาททุกคน 15 บาทใช่ปะ
15 15
เราจะเลี้ยงข้าวเพื่อนอีก 40 เอาอันนี้ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราเหลือตังค์แค่ 400 นะคะ แล้วเราก็มาซื้อน้ำโค้ก
คนข้างหลัง
อีก 20 เราก็จะเหลือ 380
85
85 บาท โอเคค่ะทุกคนต่อไปนะคะ ร้านที่เราจะไปก็คือหมึกย่าง
อันนี้ไข่คนละแกะ อันนี้ไข่ตัวนี้ อันนี้ไข่ตัวนี้ เดี๋ยวเราหั่นให้จ้ะใส่จิ้มหรือแยกคะ
อะไรนะคะ
ราดจิ้มหรือแยกน้ำจิ้ม ราดหรือว่าแยกไป
แยกราดค่ะ
เอาแยกไปเนาะ
ราด
ราดเอาเผ็ดหวานผสม
ไม่ผสมเลย
เอาดีค่ะ
เหลือเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้เหลือ315 บาทค่ะทุกคนของกินหมดเลยไปนะคะ จะไปกินของที่นุกชอบที่สุด นั่นคือแซลมอน เรากินไม่เลือกที่เรากินแม่งทุกที่ 150 โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ของมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 5 อย่างนะคะ แล้วก็น้ำ1 อย่างก็เป็น 6 ในงบ 500 บาท แต่ว่าเราใช้ไม่หมด 500เว้ยเพราะว่า เราเหลือประมาณ160 กว่าบาท เพราะว่าเราอะไม่ไหวแล้วไม่สามารถกินหมดเดี๋ยวกินของเหลือมันจะไม่ดีทุกคนเราต้องกินทุกอย่างให้หมดนะคะมันคือของที่ชอบหมดเลยเริ่มต้นด้วยทาโก้ค่ะ ต่อไปด้วยแซลมอนค่ะ
ของที่ชอบหมดเลย
อันนี้กะเพราหมูนะคะ อันนี้คือข้าวหมูสามชั้นนุก หมึกทุกคนนุกชอบหมึกมากนุกชอบไข่หมึกมากแบบไม่ไหวอ่ะคอยดูนุกจะกินทุกอย่างให้หมดเลย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่กระเพาะนี้สามารถเอาพวกนี้เข้าไปได้ คือเรามาลองหมึกก่อนนะทุกคน มุกก็คือโมโหหิวยัง
อยู่แล้ว แต่ไม่ได้ไง
กูดูนะทุกคนดูนะคะ
อย่าพุ่งนะนุ๊ก
จากทาโกกินหมดแน่นอน โอ้ทุกคน อ๋อ ชิ้นที่สองค่ะทุกคน อ๋อทุกคนรู้ไหม มันได้ส่วนลดฟู้ดแพนด้ามาด้วยอ่ะเดี๋ยวได้สปอนเซอร์นะไม่ใช่สปอน50 บาทซื้อเลยก็ได้ทุกคน
เลิศปะ
สวย หมดแล้วทุกคน ทุกคน มุก โบโลช่วยกินหน่อยทุกคนช่วยกินเร็วมุกลองกิน
ผมไม่กินปลาดิบ
เอาดีพลาดสิ่งที่อร่อยที่สุดในชีวิตไปเลยอ่ะนี่นะคะทุกคน
อ้าว
ทุกคนจะเห็นมุกอย่างเงี้ยค่ะหมูปีหลี ทุกคนหมูทอด
ดู
เอา อร่อยนะ
ไปเชื่อในนี่ต่อ ได้
นี่ค่ะทุกคนนี่คืออย่างสุดท้ายแล้วนะคะเมื่อกี้เรากินกันหมดแล้ว แต่นี้คือเยอะมากเลย โอเคค่ะทุกคน คือเรานะคะวันเนี้ยงบ500เราใช้ไปทั้งหมด
สี่ 340 310 340
เหลือ160อ่ะ 440 340 340นะคะทุกคนไม่ถึง500นะคะเพราะว่าเราอิ่มแล้วขนาดเนี่ยคือตลาดนี่ค่ะของถูกแล้วให้เยอะมากก็เลยกินไม่หมดนี่คือเยอะนะเนี่ยจริงคือกินไปได้6อย่างค่ะกินไอ้5อย่างไม่รวมน้ำกินไปได้4อันสุดท้ายไม่ไหวจริงๆขนมหวานกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพ่แต่ตอนนี้ควรไปเติมลิปละ
340 โง่ จะจบด้วยอะไรนะขนมหวาน สันดานไทย
โอเคพูดทำไม โอเคใครชอบคลิปนี้นะคะฝาก
กดไลค์
กด subscribe ด้วยนะคะ
กูอายวะ
ทำอย่างเงี้ยถึงปี 4เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย